สวัสดีค่ะ วันนี้คุณนุ่นนี่นะคะ จะมาให้วิธีในการที่คุณนะคะ จะสามารถที่จะอยู่เหนือทุกสถานการณ์ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นพายุโหมกระหน่ำแค่ไหนนะคะ คุณยังสามารถที่จะเอาชนะทุกปัญหาได้นะคะ นั่นก็คือการขอบคุณนั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะจะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากทุกวิกฤตปัญหาได้อย่างไรนะคะ ไม่ว่าบางครั้งคุณจะตกงานอกหักนะคะ โดนใส่ร้าย โดนเพื่อนหักหลัง หรือว่าทุกสถานการณ์ใด ๆนะคะ ให้คุณรู้จักในการที่จะขอบคุณสิ่งต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้น ขอบคุณแม้แต่กระทั่งปัญหาด้วยนะคะ เพราะคนเราทุกคนนะคะ จะต้องมีปัญหาก่อนเพื่อที่จะสามารถเติบโตในทุกสถานการณ์ได้นะคะ และการที่คุณนะคะ ให้ตัวคุณเองรู้จักในการที่จะขอบคุณทุกอย่าง แม้ว่าตอนนี้นะคะ คุณอาจจะตกงานอยู่ก็ให้ขอบคุณว่าอย่างน้อยค่ะ เราก็ยังมีลมหายใจนะคะ รู้จักขอบคุณสิ่งต่างๆ รอบๆตัวค่ะ อาจจะขอบคุณแค่ว่าฉันยังได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้านะคะ มีอากาศเย็นๆ สบายๆนะคะ ยังมีเงินนะคะ ให้ซื้อข้าวกินยังมีบ้านให้อยู่ แค่รู้จักขอบคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากทุกปัญหาได้ หรือแม้แต่เราจะอกหักก็ตามนะคะ ก็ยังให้ขอบคุณว่าอย่างน้อยนะคะ เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปเจอคนใหม่ๆ ไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ๆนะคะ เปลี่ยนในทุกปัญหาของคุณให้เป็นคำขอบคุณ และเมื่อคุณทำตัวเองให้อยู่ในคลื่นของความขอบคุณ มันจะเป็นคลื่นพลังที่สูงมากๆ และมันจะยิ่งดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิต ให้คุณเชื่อมั่นเลยว่า รู้หรือเปล่าว่าทุกปัญหาหรือสถานการณ์ยากๆที่เกิดขึ้น รู้ได้ไงมันอาจจะกำลังเรียงตัวไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะคะ บางครั้งแล้วสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ถ้าเรายังอยู่ในคลื่นพลังบวกไว้และรู้จักขอบคุณ เรื่องดีๆก็กำลังจะเข้ามาค่ะ ดังเช่นคำที่ว่าพายุที่พัดเข้ามาในชีวิตของเราบางครั้งมันอาจจะไม่ได้มาทำให้เรา มืดมนเสมอไปแต่บางครั้งกำลังมาเคลียร์เส้นทางใหม่ๆให้เรานั่นเองค่ะ นั่นคือวิธีการที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากทุกวิกฤตในชีวิตก็คือการขอบคุณและให้เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คนที่เป็นสายมูทั้งหลายมั่นใจเอาไว้ค่ะว่าองค์เทพของคุณนะคะ คุ้มครองคุณในทุกสถานการณ์แน่นอนค่ะ